สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนอเร็งญาที่หนึ่งครับ ซึ่งเป็น สวนที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลากหลายมากเลยครับ หลายหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ละอย่างนะครับ มีอย่างแน่นะครับเพิ่นเฮ็ดหลากหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ทั้งนี้เพิ่นก็สิปลูก พวกนี่ไม้พะยุงพวกนี้ครับ ไม้พะยุงปลูกตามคันนา พะยุง ทั้งพีกับต้นขี้เหล็ก นะครับ ปลูกคันนาเพิ่นนี่ใหญ่เลยครับนี่ใหญ่เลยต้นขี้เหล็ก ปลูกหลากหลาย อันนี้เป็น ถั่วดินบ่ครับปลูกถั่วดินนะคุณ แห้งแห้ง ฝนบ่ลง นะครับไกลๆทั้งพูนก็สิมีสักทองปลูกน้ำมัน คันนาครับ เพิ่นเฮ็ดผสมผสานหลากหลายมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็นพะยุง พะยุง แต่ว่าหน้าเขาเพิ่นนี่โอ้มันแห้งครับน้ำบ่ค่อยมี รอน้ำฝนอย่างเดียว นะ อันนี้ก็สิเป็นยางนา ปลูกกล้วยน้ำคันแท่นาครับทั้งพุ่น กำลังลงกล้วย เฮ็ดหน้ามีบ่อปลาอยู่ทั้งพุ่นมีมีสาปลา ครับ ปลูกกล้วยตามคันแท่นาไปเรื่อยๆมีสักทองไกลๆพุ่นครับสักทองน้ำคันนา โอ้น่าอยู่ครับร่มรื่นเนี่ย ขี้เหล็กนอกจากเป็นลมแล้วก็ยัง เป็นสมุนไพรน้ำเด้เพิ่นว่าครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆสิ พาไป สัมภาษณ์เจ้าของนาเพิ่นนะครับเจ้าของสวนอเร่งญา มีทั้งสวนทั้งโคกทั้งนา อันนี้ยางนาครับ ปลูก ยางนา สวนเดี๋ยวเอาสิไปพ้อกับ เจ้าของสวนอเร่งญาครับว่าเพิ่นมีกิจกรรมหยังมื้อนี้ครับ ครับสวัสดีครับพี่เล็กครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มีกิจกรรมหยังเนาะครับเห็นคนหลายๆครับ
มื้อนี้มาลงแขกดำนากันครับ
ครับ
เป็น กิจกรรมเฮ็ดทุกปี
อืม
ดำนาเกี่ยวข้าวเป็นของไทบ้านปกติสิมี
ครับ อืม
อั่นพี่น้องญี่ปุ่นเครือข่ายพี่น้องเขมร
ครับ อืม
มาร่วมกันทีนี้
แต่มันโควิด
สถานการณ์โควิดก็เลยดำนาแล้วก็สื่อสารกันทางออนไลน์
สื่อสาร อืม
ทางเราเป็นผู้ดำแต่ก็สื่อสารกัน
ครับ ครับครับ อ๋อกิจกรรมดำนาเนาะ
ครับ หาดำแล้วล่ะล่ะแต่เช้าพู้น
ครับ อ๋อครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ้งให้หน้าเพิ่นครับ
ดำบ่หลาย ดำ ได้สูบน้ำ
อืม
ลุ้นฝนตกฝนก็บ่ตก
ครับ
ลุ้นให้ฝนตกก็เลยได้สูบน้ำดีที่ว่าจกสาไว้ จกสาเก็บน้ำไว้ ช่วงมันมา ว่างหั้นล่ะฝน
อืม
เพราะว่าปี ปี ปีที่ผ่านมาบ่มีสระ ก็ใช้น้ำจนหมดสูบ ก็เลย ดำก็บ่ได้ผล ดำก็บ่ได้เกี่ยว
อืม
มันแห้งหลาย ตกมาปีนี้ก็มีน้ำสูบ สูบน้ำสระ
อืม
สองสระนี่ล่ะ เอามาตกกล้ากันก็ดำ
ครับ
ดำก็บ่ได้ซีเรียสหยังดอก มีเทิงเด็กน้อยเทิงผู้เฒ่าเทิงนั่น
อืม
เด็กน้อยก็เทิงเล่นขี้ตม
อนุรักษ์ไว้เนาะ
เออ ผู้เฒ่าก็ดำไป
<chuckles>
ส่วนมากก็ผู้เฒ่าล่ะ คราวเดียวก็แล้วบ่ถึงสามชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
กล้าเหลือนี่ก็สิมาดำตามไป
อืม อันนี้เขายังครับพระเจ้า
อันนี้ข้าว
เหนียว
ข้าวเหนียวครับ อันซุมหว่านนี่ซุมข้าวเจ้านี่ซุมแต่ฝนมาใหม่ใหม่พู้น
อืม นี่หน้าวานเพิ่น
ครับหน้าหว่าน
เป็นรู้สึกสิหญ้าสิหลายมันแรงครับ
ดำหมดก็บ่ได้ดอกบ่มีน้ำพอสามารถสิเฮ็ดได้
<chuckles> มันมีน้ำ นี่หน้าดำเพิ่น
นี่นะ
ดำมื้อเช้าครับ
ครับ สูบน้ำ
อืม
สูบน้ำสานี่ล่ะ
ก็ น้ำจากสระ
เออ สูบน้ำสานี่
โอ้ในสระมีกบตัวน่ะ
มี มีทั้งกบทั้งปลาล่ะพู้นพู้นพู้น
ฟาดกบตัวลงเมื่อกี้นี่
พู้น
อืมเมื่อกี้มันตัวลงเห็นอยู่ตัวหนึง
เออ ปลาก็ปล่อย แฮ่งว่า โอ้ย สูบหมด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะฟังไหม
น้ำหมดสาซะเนาะพู้นหลายกบหลาย
กบ
อืม
กบธรรมชาติหรือกบปล่อยเนี่ย
กบธรรมชาติ
ฟาดเมื่อกี้ประมาณตอน
ปีนี้บ่ค่อยมีพวกสิมาล่านะ
อืม
ปกติเขาสิมีพลุมีหยังมาจอบ
ที่เหลือ
อืมอืมอืม
อันนี้เขาสิมีรั้วรอบขอบชิดเขาสิเกรงใจหลาย
นู่นน่ะนู่นน่ะน่ะเห็นบ่ประมาณ
เออ หลาย กบ
กบ อันนี้ก็สิบ่มีอยู่บ่
ธรรมชาติ
กบธรรมชาติได้อครับเนี่ยเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเด้อนี่เห็นเต็มโตลงเมื่อกี้นี่
ปลาก็มีอยู่ เออ
อืม
บ่แม่นกบเลี้ยงดอก ธรรมชาติ ปีนี้
สมบูรณ์สมบูรณ์
ปีนี้ เสียงกบเสียงเขียดหลายระงมเลย
อืม
เพราะว่าก็บ่ค่อยมีผู้ใดมาสอน
อืม
ฮว
อืม
เรา
กสอนหยัง
ต้นฮวก
มาอยู่ประจำเขาบ่กล้า
มาอยู่ประจำ เออ
อ่า
เขาบ่กล้าเข้ามา
แล้วก็ ข้างข้างก็
ดีแล้วล่ะ มันสิได้อนุรักษ์ไว้กบเขียด
เออ บ่ บ่ได้ฉีดยาฆ่ายุงฆ่าหญ้า
อันนี้เข้าหยังอันนี้คือสีดำเขากำบ่
ข้าวก่ำ
อ๋อ
ข้าว ข้าวเหนียวก่ำกันยา
อืม
ได้แนวมา
ก็จะเห็นในให้อยู่พุ่นให้หนึ่งดำเหมือนกันบ่ไปไป
ก็เลยมาหว่านไว้
ต้น
เบิ่งไปเบิ่ง
ครับนี่ก็ได้ดำ
ดำแล้วเนาะ ต้นดำ เขากำต้นดำ
ต้นดำ อันนั้นของมุงของโด่งน่ะ โด่งก็หว่านหมด
อืม
โอ้อีกหลายให้แต่ครับ
นี่ละเมื่อเช้านี่ สามไร่นี่
อืม
เพิ่นมาดำนำกันไทบ้าน
ลงแขกดำหน้า
ครับ
หน้าเพิ่น
ความหมายก็คือแบ่งให้โซนทางนี้ ให้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรม
อืมอืม
โซนทางนี้เป็นของส่วนตัว
อืม
แต่ว่าพอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เลยช่วยกันเฮ็ดคือเก่า
ส่วนตัวเฮ็ดบ่ไหว
ส่วนตัวก็เฮ็ดบ่ไหวก็คือไปไปขอข้าวเพิ่นกินนั่นล่ะ
<laughs>
ก็กินส่ำกินแหละแต่บ่ได้เฮ็ดขายเพราะเฮ็ดขายมันก็
ครับ
ถ้าสิเอาผลผลิตอยู่นี่ขายมันบ่คุ้มดอก
ครับแม่น
แต่ว่ามันคุ้มค่าตรงที่เพิ่นได้มาร่วมกิจกรรม
แม่นแม่นครับ
ก็เลย อันนี้กันพอได้สื่อสารกันไป
ครับ
พวกพวกญี่ปุ่นก็มาดำกันอยู่นี่แหละ
อืมครับพูดครับหน้าเพิ่น
เออ ญี่ปุ่นเขมรไทยเขมรดำเก่งกว่าหมู่
แม่นบ่
เขมรมาว่าขี่เครื่องบินมาดำนา
อ่า
เจ้าให้เงินก็ขี่เครื่องบินมาดำนาครับแต่ว่าเขมรเก่งกว่าหมู่
แต่ปีนี้มันโควิดเนาะ
เออปั๊บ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 
ได้ดำหน้าออนไลน์ปีนี้
ครับออนไลน์
<laughs>
ก็เลยสูบน้ำนี่ล่ะดำปกติ
อืมครับ โอ้ปกติหลายกว่านี้เห็นบ่ตัวนี้
ปกติก็เกือบเต็ม
โอ้
แต่เก่ามันบ่มีสาหน่วยนี้ใช้แต่หน่วยนี้มันก็บ่พอบัดนี้
อืม อืม
ผมก็เลยเล็งว่าต้องเอาจักหน่วยหนึ่ง
ขุดอีก น้ำมันสำคัญเนาะ
ครับ
การเกษตร
ก็ก็เลยได้อันนี้มาแต่ว่าก็สิได้เบิ่งฝนเบิ่งหยังไปให้มันมาเติมมาหยังก็สิสูบไว้ใส่ใส่สำรองไว้ส่ำนี้นะ
ครับ
เบิ่งได้หันเต็มบ่น้ำ
เต็ม
บรรยากาศดีครับ สวนอเร็งญาของเพิ่นมีทั้งโคกทั้งหนองทั้งนานะครับคือสวนอเร็งญานะครับส่วนในส่วนที่เป็นนาพามาเบิ่งเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งส่วนที่เป็นโคกเป็นป่านะธรรมชาตินะครับอู้ไกลๆครับบุญก็สิมีต้นตาลต้นหยังเพิ่นโอ้ยังดีอยู่สภาพมีทุกอย่างเพิ่นปลูกนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งส่วนที่เป็นป่าน้ำครับข้างหน้าเพิ่นนี่ใหญ่คักครับรถยนต์สามารถแล่นได้มาสบายๆเลยแล้วเพิ่นปลูกต้นขี้เหล็กไว้ข้างๆนี่ก็ตัดไว้สูงๆมันก็เป็นโฮมเลยครับเป็นโฮมตลอดไปเลยนี่ยาวไปพุ่นเป็นโฮมไปรถยนต์กับผ่านได้มันกว้างย่างกับย่างในโฮมเลยคนนะครับโอ้สะออนสะออนคือสวนอเร่งหญ้าครับ ปลูกได้ดีปลูกได้ดี อนุรักษ์ไปทุกอย่างเลย ปลูกทุกแนว นี่ โดยเฉพาะตรงนี้ห้าอย่างละครับหมักตาล มันสิ เพาะไปเลยเนี่ย หมักตาลที่มันหล่นลงจากต้นของมัน เพาะแจก ครับ มันสิหายากเลยเดี๋ยวนี้ เพาะไว้ โอ้ ทางนี้เป็นอย่างน้อยนี่ อันนี้ก็เป็นฟ้าทะลายโจรครับเนี่ยเพาะเพาะใส่ถุง ไว้ ปูนต้นตาลนี่ต้องผุนไกลๆครับ สูง ต้นตาลเพิ่น แบบดั้งเดิมเลยครับ ง่ายแล้ว ผักตาลหายากเลยอยู่แล้วนี่ครับ หมากมันเพิ่งเอามา หล่นลงมากับมาเพาะ นี่ เอาไปเฮ็ดขนมตาลก็ได้ครับ ขนมตาลนี่ให้กิน นี่นะครับ นี่ลูกนี้มันออกมามันก็งอกนะนี่ ทิมๆไว้มันก็งอกเลยครับง่ายๆต้นตาล สวนทั้งพี่ก็เป็นสวน สวน ยางนาบ่นี่มันปลูกเต็มๆอืม ยางนาเต็มเลยครับผม ยางนา ส่วนนี้ก็สิ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ตากแดดๆไว้นี่โอ้ หลายๆครับ ขยายไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ต้นไม้นี่งามขนาดนะครับ จะให้ระบบรากมันแข็งแรงครับ อันนี้ก็เป็นหมากขามป้อม มะขามป้อม นี่คือกันขามป้อม โอ้มีทุกอย่างครับ โอ้ต้นตาลนี่หลาย ยาวโอ้ยเป็นสิบยี่สิบต้นหมดแล้วครับเนี่ย โครงการระยะยาวนะ คือปลูกหมากตาลขาย หมากตาล หลายอีหลีครับ ต้องได้กินหน่อยสุกลดลงมาหมดแล้วก็มันสูง อันนี้ก็เป็นซักทองปลูก ซักทอง เอามาเบิ่งการเพาะผักตาลครับ
เออ
ของ
เสร็จแล้วมันก็
สวนอเร็งญา
จะออกรากออกอะไรนี่แหละ
ใช่จังไดครับเนี่ยขั้นตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวรากมันออกนี่อันใหม่ๆมันอยู่ทั้งเทิง
ก็คือแกะแกะจากหน่วยสุกมัน
นี่
อืม
เห็นไหม แล้วเวลาไปปลูก
มักตาล อืม
ก็แทงเหล็กแทงลงไปแล้วก็นำร่อง
อืมอืม
เล็กๆเจ้าเฮ็ดขายเฮ็ดขาย
นี่นี่
ก็เฮ็ดขายแล้วนี่
เฮ็ดขาย เออ
ก็สิเฮ็ดบอนไซตาล
อืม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 
เพราะมันลงกระถางนี่มันสิบ่แทงมันสิขด
เออมันก็สิบ่ยาว
มันก็สิโตซ้ำนี่มันก็สิเป็นต้นแบบนี้สิ
อ่า อืม
บัดนี้เราก็แต่งขายอยู่ใน
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
ใส่กระถางสีงาม
คือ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 
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
ๆห้อยหินบัดนี้ ให้มันยาวจากซ้ำนี่ก่อนอันนี้เพาะประมาณ สองสาม เดือนสองเดือน
สองเดือนนี่ซ้ำนี่
ได้ซ้ำนี่
พอบักตาลครับเนี่ย
เออๆ
บัดนี้เราก็ไปลงในกระถางหรือในก่อน บัดนี้มันสิขด
เออๆ
อืม
เพราะมันบ่ไปจังซี่ปั๊บมันก็สิ
มันก็บ่ใหญ่
มันก็บ่ใหญ่มันก็ใหญ่อยู่ในกระถาง
เออๆ
อ่าก็
บัดนี้พอพออันนี้มัน ขึ้นมันบ่มันนี่มันหลุดออก
ครับ
หลุดออกเขาก็ห้อย
เออ
ห้อยหินห้อยหยังรอบให้
ยกกระถางไป
กระถางอันนี้มาเบิ่งอันที่เพาะไว้นี่
พอไว้แล้ว
นี่เอาจะลองเอาอันนี้ไป แทงหู้แล้วก็เสียบลงไปนี่ แล้วมันแล้วรอรอเบิ่งข้อยอยากรู้ว่าระยะเวลาที่มันแทงต้นนี่มันเท่าใด
อืมอืมประมาณ
เนี่ยขึ้นมาต้นนี่มันจักเท่าใด
เป็นปีพู้นตั่ว
เฮาสิได้กะประมาณได้ว่า
ครับ มา
ในปีช่วงปีหนึ่งเฮาสิเฮ็ดหยังกับมัน
สินค้า เอ
อืม
อ
อ่ะทดลองทดลอง
เออนี่
อยู่ในช่วงทดลอง
นี่นี่คือภาคทดลองได้นี่ ถ้ามันออกมานี่ก็สิ
อืมอืม อ๋ออันนี้เอาเอาตัวแท่งเมื่อกี้นี่มาลงจังซี่
โอเค ครับเนี่ยลงเสีย
อ๋อสิ
ก็รดน้ำไว้
อ่ารดน้ำไว้มาเบิ่งว่า
แล้วสิเบิ่งว่ามื้อใดมันสิเป็นจังซี่
โดนปานใด อ
ถ้าอืยู่ในกระถางปั๊บมันสิเป็นจังซี่เขาก็แต่ง
ม อืม บ่ให้มันใหญ่
เป็นไม้โชว์ในอาคารก็เรียกว่าบอนไซตา
อ่า บอนไซตาลอืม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 
เออๆอ่ะลองเบิ่ง
เออ อันนี้ อันนี้
อ่าลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่ง
แต่ไอ้รากที่เนี่ยประมาณเกือบสองเดือน
ซ้ำนี่สองเดือนบ่ได้ซ้ำนี่
อ่า
ส่ำนี้สอง
ครับเนี่ย
อ่า
เดือน
โอ้
สองเดือน
อืม
หลาก
คือในรอบปีหนึ่งเขาสิได้แค่ลงกระถาง
อืมยังบ่ใหญ่
อาจจะเป็นสองปีก็ได้ที่ที่มัน
ครับ
เริ่มแท่งใบถ้ามันแท่งใบปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มน่าสนใจ
อืมอืม
มันบอกคนสิว่าเออ มันต้องใหญ่
เออ
เออ
ถ้ามันขึ้นมา
อนาคตอนาคต
เออถ้ามันขึ้นมาซ้ำนี่เขาก็ตัดซ้ำนี่เลยเขาให้มันเป็นใบพัดจริงๆละ
เออ อืมเป็น
เออๆ
ก็มาแต่งใบพัดเออเป็นไม้ประดับในอาคาร
ไม้ประดับเลยมันเถอะเป็นไม้ประดับไป
อันนี้เป็นโครงการระยะกลาง
เออ ต้องการระยะกลาง
ระยะกลาง
เออคันคันระยะยาวคือ
บัด ยาวๆก็ไปลงขี้ดิน
เรากินดิน
บ่คันระยะยาวคือจั่งซั้นแล้วขึ้นต้นบักตาลขายอันนี้ระยะยาวเอออันนี้ระยะ
แหวน โครงการระยะยาว
เออ
กลาง
ระยะกลาง
เก็บบักตาลนี่ก็สิลดการเข้าไปเก็บบักตาลเสี่ยงเสี่ยงชีวิตเกินไป
โอ้บ่เป็นได้ง่ายๆเด้เนาะการ
โอ้น่ะ
มั่ว
ไปเก็บ ตกตุ๊บตุ๊บ
อืม
ห้วยใส่นี่นี่หักใส่นี่
นอกนอกเลย
สมองยุบ เจ้า
โครงการระยะยาว
เออนี่ข้อยก็เลยเก็บมาไว้จังซี่ข้อยก็
เออ
อืมอืม
แกะทยอย เอาแกบลงอันนั้นบ่
ไปลงหลุม อืม
อันนั้นมันบ่มีแกบหลุมแรกเนี่ยผมเอาใบไม้
ครับ ครับ
เอาอย่างซื้อเวลาดึงขึ้นมันเลยยาก
เนี่ยอ๋อต้องมีตีต้องมีแก็บ
บัดนี้หลุมที่สองที่สามเนี่ยผมเอาแกบ
อืมสิไง
แกบจับก็ดึงป้อยลอยขึ้นป้อยลอยขึ้น
แม่นแม่นแม่นสิไง
เออก็ขึ้นประมาณนี้แหละค่อยไปดึงแล้วมาลงกระถาง
ครับครับ
นี่นะ
ครับหลังจากไปเบิ่งส่วนที่เป็นหน้ามาแล้วนะถ้าพี่น้องมาเบิ่งส่วนที่เป็นปลาเพิ่นบัดนี้ครับเบิ่งโอ้ยฝนนะครับ ปลาหนาเลยครับนี่ ไม้พะยุง เพิ่นปลูกไว้ทีเลยล่ะหลายเลยครับอันนี้เป็นปลาไม้พะยุงไม้แดง นี่ท่านี้ไม้แดง นี่ไม้พะยุง มีทั้ง ปลาธรรมชาติกับปลาปลูกเสริมเข้าไปครับ ปลูกต้นพะยุงนี่มันปลูกเสริม อันนี้ต้นแดงไม้แดง อ่าหนาแน่นอยู่ครับยังหนาแน่นอยู่ ปลาธรรมชาติขึ้น โอเคเลยล่ะ แน่นเลยครับ อืม ผักหวานป่ากับสิมีน้ำกันนะครับ นี่ต้นไม้แดงต้นไม้หั่งครับนี่ ไม้รัง ต้นจิกต้นหั่งบ้านเฮานะ อืม หนาตึ๊บเลย ป่า ธรรมชาติยังโอเคอยู่ โอ้คนปลูกได้ดีไป อ่ะเป็น อืม ธรรมชาติยังสมบูรณ์ ผักหวานป่าก็มีเพิ่นว่าแต่อยู่ข้างในพุ่นละ หลายอยู่ นะครับ อันนี้ก็ไม้แดง โอ้ยังหนาเลยครับป่าพุ่น สภาพ ส่วนนี้เป็นผักหวานนี่ผักหวานป่าเพิ่นมาปลูกฮะ อืมเพิ่นปลูกตัวนี้ยังหน่อยอยู่ นะครับนี่ก็แม่นครับผักหวานป่า อืม หมักตาลวะนี่นี่หมักตาล อืม หลายหลายหลาย ผักหวานเพิ่น อันนี้กับผักหวานด้วยกันครับนี่นี่ต้นนี่ผักหวาน หวานปลาอืม ใหญ่แล้วนี่ เด็ดแห้งเด็ดแห้งแตกด้วยนี่ ปีเป็น กอไผ่นะฮะ ไผ่อย่างน้อยนี่เนาะ กอไผ่ อืมต้นผักหวานมันนะ อันจะกินก็ต้องเด็ดใบมันครับรูดใบมันออกไม่งั้นสิแตกไหม ผักหวานสูง โอ้เกือบสองเมตรตัวนี้ นี่แหละ โอ้ทางเข้ามาครับ จากถนนใหญ่ลาดยางเข้ามา เข้ามานี่ทึบเลยป่าทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับเข้ามา นี่เข้ามานี่เป็นต้นหมกบกไงเลยนี่ กระบกนะครับโอ้น่าสิหลายสิบปีต้นนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พิกัดของสวนอเร็งญาเนี่ยก็อยู่ในเขตอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ ยี่สิบโล ประมาณยี่สิบโลครับป่าทึบเลยนะครับ เป็นแบบโคกหนองนาจริงๆมีโคกโคกหลายขนาดเลย โคกหลายกมู แต่กนานิดนึงน้องนิดนึงแต่โคกเยอะ ครับ เกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่างคนนะโอ้หน่อไม้มีเบิด ผักหวานหน่อไม้ เพิ่นเน้นไม้ไม้ไม้ใหญ่ครับ นี่พะยุงนี่พะยุงพวก นี้ หลังจากไปเบื้องต้นบักตาลนะครับอันนี้เป็นหมากที่มันหล่นลงมาครับ ผลผลิตจาก หมากตาลก็คือนี่นะครับ ขนมตาลนะครับขนมตาลหอมนะครับ ขนมแบบไทยๆหากินยากนะครับตัวนี้ ผลผลิตจาก นี่ ลูกตาลนี่แหละ นี่
เป็นหยัง
แกงหน่อไม้
โอ้ย ว่าอีกละ
มีหลากหลายครับ
อืม
คุณก็มี
อืมกิน
มาพี่บอลุง
ลงมือ
เป็นไก่เออเนาะยังไม่พอ แม่น่ะ เออ เจ้าขึ้นนั่งหันก็ตุงติงนะอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างพอแล้ว
นี่
อืม
มานาง
อืม
มันจะแม่นมาอีหลีบ่
แซ่บครับแซ่บ โอเค
กินกระชายก่อน
กันโควิดเนี่ย
อืม
โอ้
นี่หลับปะตองเด้อพี่เล็กเนี่ยมองหลับปะตอง
ครับ
มาจากร้านสามสาย
มาเด้อ มาเด้อ
อืม หมกเรื่องเปิดทั้งนั้นเลย นะ
มา
อีกจักอีกจักนาทีเพิ่นสิเอิ้นเบิ่งเฮากินข้าว
เออ
เที่ยงครึ่งจ้ะ ตอนนี้เท่าใดแล้วเนี่ยใกล้แล้วแม่นบ่
เออเดี๋ยว โชว์การกิน
ซอยตุ๊กให้ถึงที่สุด
เออเดี๋ยวโชว์การกินตำบักหุ่ง
ตอน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ